โอ้โห เยอะไหม อันนี้คือตัวละบาทใช่ไหม
จ้า
โอ้
ก็อย่างนี้นะครับอนุชาพันปลาก็คือ คนรู้จักกันแฟนคลับที่เรามาเอาประจำตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงมา
อือฮึ
แล้วก็อย่างเงี้ยคือต้องสดๆ คือคุณภาพอ่ะคุณภาพเราต้องมาที่หนึ่ง ลูกค้าคือพระเจ้าผมนี่แหละคือพระเจ้า
เหรอ
เอ้ยสำคัญตัวเองผิดไปเปล่าดิ
ว่างั้นแหละ
นะครับก็อย่างนี้แหละคือ เราไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันการ ที่เรามาเอาลูกปลาคือเพราะว่าไว้ใจพี่เขาความสดของปลาที่เราตักก็คือตักจากบ่อสดๆแล้วก็บรรจุใส่ถุงใส่กั๊ดเข้าไปแล้วก็เคลื่อนย้ายเข้าไปที่อุทยานบ้านสวนเลยครับก็อย่างเงี้ยคือสิ่งที่เราการันตีคือความสด
อืม
ของปลาที่เราถึงว่าโอเคพี่เขามีตรงนี้ให้เราเราก็มาสนับสนุนส่งเสริมพี่เขาตรงนี้เหมือนกัน เราร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วครับผม
ทำไมต้องเน้นด้วยเรื่องของความสดด้วยเพราะอะไร
ความสดก็คือ มันหมายถึงการรอดของจำนวนปลา
อ๋อโอเคโอเค
บางที บางคนก็ตักมาขังไว้นานใช่ไหม
อืมอืม
เรามาปุ๊บโอ้ยังสดอยู่ในบ่อ
เหมือนแถวถนนแนวอย่างเงี้ยนะ
บางทีการเมื่อตามถนนเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเรามาบ่ายอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เขาอาจจะ ยังไงเขาบรรจุถุงไว้ตั้งแต่เช้าถามว่าโอ้มันกี่ชั่วโมงแล้วแล้วกว่าจะเราจะเดินทางย้ายไปถึงสวนเราอีก
อ่า อืมอืม
มันคือนั่นแหละคือหลายๆอย่าง
อ
ตามรถืเร่ทุกอย่างถามว่าดีมันก็ดีแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ารถเร่วิ่งเส้นไหนอะ
ม
ถนนขรุขระโยกโอ้กว่าจะถึงบ้านเรามันใช้ ปลาบอบช้ำขนาดไหนอันนั้นคือส่วนหนึ่งเราก็
อืมอืม
เก็บไว้เป็นในส่วนของการพิจารณาเราวิ่งมาถึงที่หาพี่มาคนรู้จักกันไว้เนื้อเชื่อใจกันโอเค
อืม
นี่ครับปลาสดๆตักจากบ่อมานับจำนวนแล้วก็สดๆเดี๋ยวมันจุใส่ถุงแล้วก็วิ่งเข้าไปที่บ้านสวนเลย ครับผมนี่แหละคือ
อืม
สิ่งที่ผมการันตีว่าโอเคตรงนี้เรามีข้อดีคือนี่แหละครับความสดของปลาความไว้เนื้อเชื่อใจทุกอย่างไม่มีการแบบเอ้ยไปเอาจากใครมาอะไรยังไงเนี่ย คือคุณภาพมากกว่าเรามองที่คุณภาพในสิ่งที่เราทำร่วมกัน
อืม
พี่แกสามารถผลิตให้เราได้เราก็มารับจากพี่ไป
ผมทราบข่าวว่ามาที่ร้านเนี่ย จะมีการเกี่ยวหญ้ากลับไปที่สวนด้วย
สมัยนั้นนานแล้ว
<laughs> อะไรวะ
คือมาซื้อปลาไปพอมาขอเกี่ยวหญ้าเนี่ยจำได้เลยผมมาขอเกี่ยวตรงนี้เลยนี่
เนี่ย
จำได้เลยช่วงนั้นน้ำท่วมไงน้ำท่วมที่สวนไม่มีหญ้าก็เลยมาหาปลาด้วยครับ
อ๋อ เออเออ อืม
ขอเกี่ยวหญ้าหน้าสวนนี่แหละไปให้วัวด้วย
ก็เลยขอเก็บไปเลย
อุ้ยอย่าพูดเลยชีวิตมันรันทดอ่ะเอ้ย
ทดสิบทดสิบ
มา มานุชาพันปลาได้ปลาไปโผล่ได้หญ้าไปด้วย
ครับชายคนอัดด้วยครับ
ไม่บอกจะได้แต่งหน้าสวยๆก่อนเนาะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละน่ารักจน นี่แหละอย่างนี้แหละ
จะไม่อยู่
ใช่ใช่ใช่ นี่ฮะการเติมแก๊สนิดนึง
เห็นไหมเนี่ย เป็นการบรรจุสดๆแล้วก็พร้อมเดินทาง ซึ่งการเดินทางจากนี่ไปที่บุญชาบ้านสวนก็ประมาณสัก
ใช่
ชั่วโมงหนึ่งโอเคเนาะนี่ประมาณ
โมงกิโลกิโลนะ40
45 โล
45 โล
ครับผมก็คือผมขับประมาณ20ก็เข้าใจเนาะขับ20อ่ะถึงประมาณ
อืม ฮะ ชิบหายแล้วเปลี่ยนยังแรงกว่าเลย แล้วร้านเขาอยู่ตรงไหนบ้าง
ร้านนี้ก็จะอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้พี่เขาเคลียร์ให้เสร็จก่อนเนาะแล้วจะได้ถามที่มาที่ไป
ร้าน
ตรงทางเข้าห้วยเสน่ห์เลยค่ะร้านที่2นะคะ
ชื่อร้านว่า
อนุชาพันปลาค่ะ
อาชามันปลาเปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเดี๋ยวถึง6 โมงเย็นเลยค่ะ
เปิด 6 โมงเย็น
จ้า
เว้นวันหยุดไหม
ไม่เว้นค่ะ
ไม่เว้นค่ะ
เทศกาลไหนๆก็ไม่เว้นค่ะไม่หยุดไม่มีวันหยุด
โอเค
ก็ดีครับได้เจอรุ่นน้องแฟนคลับ FC ว่าอุตส่าห์แปลงร่างมายังจำได้อีกมาเจอพอดีก็โอเคครับได้มีแนวทางในการ สร้างสรรค์งานเกษตรแบบผสมผสานเกษตรที่
ใช่
จะทำให้แบบเราอยู่แบบยั่งยืนได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง มาเจอตัวจริงเป็นไงบ้าง
อ๋อ รู้สึกดีใจมากครับ <laughs> ติดตามผลงานมาตลอดแล้วนะ
อ๋อติดตามมานานยัง
ติดตามตั้งแต่ผมดูคลิปแรกตั้งแต่ไอ้ปลาดุกหวานครับปลา
ปลาดุกหวานเนาะการเลี้ยงปลา
ไปดูหวาน
ดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์ครับ
ดุกหวานอ๋อ
อืม
พอดีมาก็มาเจอกันที่ร้านประจำที่มาซื้อปลาดุกเนาะเป็นเนี่ยโอ้
ครับ
อะไรจะขนาดนั้น
เหมือนถูกหวยอะเนี่ย
ดีใจอ่ะฮะ โอ้ดีใจไงที่เจอแฟนคลับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
FC ไง
โอเคโอเคโอเคครับผม
โอเคครับก็ขอขอบคุณน้องครับที่ยังจำกันได้ครับผมโอเคขอบคุณครับ ก็ สวัสดีครับ อุทยานบ้านสวนวันนี้มาในคลิปของการเลี้ยงปลา แบบผสมผสาน มาดูว่าการเลี้ยงปลาแบบผสมผสานของ อุทยานบ้านสวนเป็นยังไงพอดี เพิ่งไปเอาปลานิลมาครับผมเอาปลานิลมาเพื่อมาปล่อยผสมผสานซึ่งเมื่อก่อนผมก็เลี้ยงอยู่แล้วเป็นว่ามีอยู่ปีหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ปี2 ปีที่แล้ว แล้งมาก ปลาก็คือสระนี้แห้งเกือบหมด ปลาตายหมดปลานิลอะไรก็คือหมดเหลือแค่กลุ่มของปลาสลิดก็เลยว่าโอเคงั้นปีนี้เดี๋ยวเอามาลงเพิ่มดีกว่า เพิ่มคือแซมๆให้เขาอยู่ไปผสมผสานกับปลาหลายๆอย่างที่เรามีอยู่คือปลาสลิด ปลาช่อนก็มีบ้าง ปลาตองเนาะปลาตองปลาฉลาดอะไรพวกนี้ก็มีเยอะ หลากหลายกันไปแต่ข้อดีของปลาสลิดก็คือว่าขยายพันธุ์เร็วเลี้ยงง่าย เลี้ยงกับหลายๆอย่างที่อยู่เนี่ยในสระ จากเศษอาหาร จากด้านบน ที่ผมกำลังเติมน้ำสูบน้ำอยู่นี่คือการเลี้ยงแบบผสมผสานซึ่ง การเลี้ยงแบบผสมผสานของผม หมายถึงว่าไม่ได้เลี้ยงอยู่ในสระเดียวแล้วก็หลายชนิด แต่ผมกำลังจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู ในบริเวณใกล้เคียงกันคำว่าผสมผสานคือพื้นที่ติดกันสูงบ้างต่ำบ้างเราจะเลี้ยงยังไงมีรูปแบบการเลี้ยงยังไง ให้เขาอยู่ด้วยกันได้ทั้ง2ระบบ3ระบบก็แล้วแต่วิธีการนั่นคือหมายถึงว่าผสมผสานอยู่ด้วยกันให้ได้ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูพอดีผมเพิ่ง เปิดน้ำระบายน้ำออกเพื่อเติมน้ำใหม่ให้กับปลา ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้างยังไงบ้างเสริมกันมาแล้วก็ผสมผสานกันอยู่ยังไงหลากหลายก็ ไอตัวตรงนี้ผม แช่น้ำไว้ก่อนให้เขาปรับอุณหภูมิว่าเพิ่งเอามาก็ เดี๋ยวย้อนไปนิดนึง มีข่าวดี <laughs> พอดีผมไปที่ร้านเพื่อนเนาะร้านประจำเป็นร้านอนุชาพันปลา ซึ่งไปปุ๊บแล้วก็คุยกันพอดีไปดีมา มีแฟนคลับด้วย <laughs> มี FC เขามาซื้อพันปลาเขามาซื้อให้อาจารย์เป็นนักเรียนเทคนิคของสุรินทร์นี่ครับพอดี
FC อืม
เขาก็มาซื้อพันปลาให้อาจารย์แล้วก็ เดินไปเดินมาพี่ผมคุ้นหน้าพี่นะใช่พี่ที่เคยเลี้ยงปลาดุกใน YouTube ไหม ก็เลยว่าอ่ะปลาดุกใช่ไหมปลาดุกหวานไหมโอ้ใช่ใช่ใช่พี่นั่นแหละ <laughs> ก็เลยก็ได้คุยกันยาวเลยนี่เพราะว่าน้องเขามีแผนงานว่า เมื่อจบเทคนิคมาเขาตั้งใจเพราะเขาชอบเกษตรเขาตั้งใจมาต่อประมงของวิทยาลัยอะไรนะของเทคโนโลยี
เทคโน
เทคโนของเทคโน
นะครับผม
นั่นแหละคือเขาตั้งใจก็เลยได้พูดคุยกันนิดนึงก็ โอเค นี่ย้อนกลับมาถึงตัวเราคืนเมื่อกี้ย้อนไปน้องละ
<laughs> อ่าโอเค
ย้อนไปทางหลายๆอย่างแล้วก็ย้อนกลับมานี่ผมแช่ให้เขาปรับอุณหภูมิก่อน
อืม อือฮึ
โอเคให้เขาปรับอุณหภูมิน้ำแล้วก็ปล่อยเสริมหลายที่ตรงนี้ส่วนหนึ่ง ฟากนู้นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็สระนู้นอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้เอาเยอะประมาณ600-700 ตัวมาปล่อยเสริมคละกันไป เผื่อบางทีเพื่อนฝูงที่ชอบมาตกปลา <laughs> แล้วไม่มีปลานิลที่ตกบ้างเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดให้ไงจัดให้กันเลย ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนที่ผมกำลังปล่อยน้ำแล้วก็คุยหลายๆอย่างให้ได้รู้พร้อมๆกันนะได้มีไอเดียพร้อมๆกันโอเคตามผมมา
ครับผมเอาเลยครับ
ก็พอดีกำลังปล่อยน้ำพอดีก็เลยอ่ะ น้ำใสเจ๋วเลยอ่ะกำลังมาแล้วโอ้โห
เออ
ปลาน้ำในเขาหรือเปล่าเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ใสกิ้งเลยโอ้ผมลืมอุดรู โอเคครับนี่ไง อุปกรณ์เราก็ง่ายๆครับไอ้เขาเรียกอะไรตัวกันพัดลมไง นี่เราก็มาใช้ประโยชน์ส่วนที่ มาใช้ประโยชน์ในการเนี้ย ระบายน้ำออก
อืม
นะ ถ้าเรารู้จักประยุกต์ adapt หลายๆอย่างก็ไม่มีเสียประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ด้วยกันในหลายอย่างทั้งหมด ความใสของน้ำของปลา
แล้วเติมขนาดไหนนี่เติมประมาณขนาดไหน
ก็ แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
ครับคือถ้าช่วงนี้ปลาเราเยอะ ตอนนี้ เราเริ่มขายบ้างแล้วก็เหลืออยู่ว่าชุดนี้ปล่อยประมาณ800ตัว ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก700ตัว ก็คือระดับน้ำก็เท่าที่ขอบที่เห็นนะ
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่ง แล้วถ้าเยอะกว่านี้เราก็เอาระดับน้ำสูงหน่อย ถามว่า
อืม
ระดับน้ำอยู่ที่จำนวนปลาด้วยแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสก็คือ ระดับสูงระดับต่ำแล้วปลาน้อยปลามากก็แล้วแต่เราเห็นไหมคือมันต้องการพื้นที่ให้เขา
อืม
โอเคให้เขาได้อยู่แบบสบายๆแต่สิ่งที่ผมน่าอิจฉา
ทำไมเหรอ
น้ำมันใสกว่าคนอาบอีก
<laughs>
น้ำเราอาบยังไม่ใสเท่าน้ำเลี้ยงปลาเลย
นี่คิดถึงซาซิลนะถ้าสระผมมาในฟองเต็มที่เลยนะ
ก็ดู ใกล้ๆดูสภาพอ่ะ น้ำที่ใส ก็นี่แหละครับไม่แปลก ทำไมผมเลี้ยงปลาแล้วก็ มีรสชาติหวาน
อืม
นะก็เหมือนที่ผมทำคลิปของการเลี้ยงปลาดุกหวานให้ดู
อ่าฮะ
ย้อนไปข้างหลังอีกนั่นแหละ
อืม
รสชาติของเนื้อปลาน้ำคือส่วนประกอบหลักครับผมนี่แหละ อาหารเราก็ให้เหมือนกัน
อืม
ก็เดี๋ยวย้อนไปดูทางนู้น
โอเค
แล้วเราค่อยคุยกัน อันนี้ก็ชุดเล็กชุดเล็กกำลังลงเห็นไหม ลงได้2 อาทิตย์แล้วครับ เดี๋ยวก็มาดู แม่กบ เดี๋ยวผมดูก่อน นี่อยู่ใต้นี้เยอะมั้ง
โอ้โหเพิ่งเห็นแต่ยางไง
เดี๋ยวยางไหม เนี่ยมีไหม เฮ้ยออกก่อนจะวางเลยครับ โอ้โหทับ ออกก่อน
เหมือนจะท้องแล้วเปล่ารู้สึกว่าท้องจะป่องหรือว่ากินเยอะฮะ ดูอ่ะมีแต่ท้องป่องๆเนาะ
กล่องไหม
อืม
กินเยอะไงอุดมสมบูรณ์
<laughs>
น้ำสะอาดไปน้ำใส
ส่วนนี้กินเยอะอย่างเงี้ย
โน่นมาดู ผมมาดู
อันนี้จะเป็น
ปลาหมอ
ปลาหมอนี่แก
ครับปลาหมอนา
อ๋อไอ้ที่ปล่อยคลิปนั้นใช่ไหม
ใช่ครับที่มีอยู่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยว่า EP แรก
EP แรกโอเค
ตอนนี้เรากำลังถ่ายน้ำชุดแรกแล้วแล้ว EP 2ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึง
อืม
ให้ดูว่าอัตราการรอดของเราเป็นยังไง
อืม
ได้ยินเสียงก็แกรกก็แกรกอยู่ข้างใน
คุณพระ
โอ้ยหนักหนัก เหมือนทับไหม เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้โหปลาหมอนาเราครับ
อืม
อู้ทับด้วย โอเค
โอเค
นี่ครับนี่คือการเลี้ยงของเรา
อืม
ดูเหมือนไม่มีปลา
<laughs>
ก็นี่แหละครับที่ผมว่าผสมผสาน
อืม
พื้นที่ติดกันการใช้น้ำเนี่ยเมื่อเวลาผมถ่ายน้ำปลาปลาที่อยู่ด้านล่าง2 3 4 ชนิดหลายชนิด
อืม
ก็ยังได้ประโยชน์จากน้ำจากพืชจากผักบุ้งที่ผมมี เดี๋ยวผักบุ้งผมก็จะเอาขึ้นมาทำประโยชน์1เลี้ยงข้างบนด้วยส่วนหนึ่ง2เดี๋ยวจะทำปุ๋ยพืชสด ให้ดูอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับ
ฮะ ยังมีคลิปต่อไปอีกเหรอ
ยังมีคลิปกับผักบุ้งอีกแล้ว
โอเคต่อ
เนี่ย นั่นแหละคือมันไม่จบไงผมบอกว่าชาวบ้านสวนไม่มีจบ
โอเค
นั่นแหละ เนี่ยหลายอย่างเริ่มผสมผสานเดี๋ยวผมปล่อยปลาตัวนี้
อืม
ก็อยู่ผสมกันไปสุดท้ายพื้นที่ทั้งหมดที่ติดกันอยู่ที่ว่าระดับในการเลี้ยงเข้าใจวงจร
อืม
เข้าใจว่า เมื่อเราเอาน้ำขึ้นมาเราได้ประโยชน์จากน้ำกี่ชั้นกี่ระดับกี่รอบ
อืม อืม
เนี่ยคือที่ผมว่าเพราะสุดท้ายพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าปลาทุกอย่างปลาดุกอะไรจะไปอยู่ในสระทั้งหมดไม่ ผสมผสานเลี้ยงตัวไหนข้างล่างที่เขาพออยู่ด้วยกันได้จัดไปเขากินอะไรกินพืชกินเศษพวกนี้ได้ใช่ไหม เพราะว่าปลานี้คือเลี้ยงเพื่อเศรษฐกิจเลี้ยงเพื่อขายจับกินง่ายจับขายง่าย ด้านล่างเลี้ยงเพื่อ ประโยชน์ในการ จับกินหรืออะไรเป็นบางครั้งบางคราว เพื่อนฝูงมาการจับกินสังสรรค์ตกเบ็ดวางแหหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือตามอัตภาพเรื่อยๆได้แต่ตรงนี้คือ ถือว่าเป็นธุรกิจเป็นเศรษฐกิจไปเลยที่เรา สามารถจับขายได้ทันท่วงทีพร้อมตลาดมาสั่งมา 2-3 โลผมสามารถจับได้ให้ภายใน5 นาที 10 นาทีได้ส่งเขาได้
อืม
ใช่ไหมเปลี่ยนน้ำได้ตลอดดูแลเขาได้นี่คือการดูแลไง ข้างล่างคือการปล่อยให้เขาอยู่ผสมผสาน มีตายบ้างมีอะไรบ้างแล้วแต่อันนั้นคือธรรมชาติมีกินบ้างมี ตัวเล็กกินตัวใหญ่เนาะวัฏจักรของธรรมชาติตัวเล็กกินตัวใหญ่อะไรก็คือ
อืมอืม
นั่นแหละคือรูปแบบของธรรมชาติที่เราแค่ว่า เราเลี้ยงให้ผสมผสานกันอยู่ไป
อืม
ส่วนตรงนี้ ผสมผสานก็จริงแต่ว่าเราแบ่งแยกเป็นขั้นเป็นล็อกเพื่อง่ายต่อการสร้าง
อืม
งานสร้างรายได้
อืม
สร้างหลายๆอย่าง คนมาดูอะไรมาดูเราก็สามารถชี้แจงแล้วพูดคุยอย่างนี้ให้ดูครับเนี่ยคือการเลี้ยงแบบผสมผสานก็เดี๋ยว ผมจะเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปปล่อยปลากัน
ครับผม
ผมจะวางใส่น้ำทางนู้นเสร็จแล้วก็ลงน้ำกบลงน้ำนี้นี่ก็เดี๋ยว ปล่อยปลาตรงนี้เสร็จแล้วก็ไป คือต้องปล่อยหลายสระไม่ใช่ว่าปล่อยตรงนี้ทั้งหมดนะครับ500-600-700 ตัวที่ผมเอามา แซมๆตรงนี้บ้างสระนู้นบ้าง
อืม
อยู่ก็อยู่ตายก็ตายก็คือไม่ได้ซีเรียสจุดนี้ แค่ขอให้เขามีมาอยู่กับเราบ้างมีรอดบ้างตายบ้างเป็นเรื่องธรรมดาก็เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อย
ครับผม
ปล่อยแล้วก็ดูแต่ละส่วนกันไปเนาะ
โอเค
โอเค
ครับคัด
ครับก็นะระบบน้ำเรา ก็ยังใช้ท่อเหตุผลที่ผมใช้ท่อ PVC ก็คือได้ประโยชน์หลายอย่างและประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ย เราสามารถต่อได้ปรับเปลี่ยนเขาได้หมดเมื่อกี้ผมใส่หันไปทางโน้นผมถอดเป็นท่อนเป็นท่อนมาสลับเข้ามาทางนี้
อืม อ่าฮะ
คือมันง่ายไงอย่างตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมจะต่อเขาดีเลยง่ายๆไม่ต้องมีอะไรครับทอนกัน
<laughs> อ่าโอเค อ่าอ่า
เล่นๆ นี่ครับ ใช้มันง่ายไง
อืม
เราไม่ต้องอะไรเลยก็คือจุดปล่อยน้ำแค่จุดเดียวแล้วก็ดึงท่อสลับไปสลับมาเอา ต่อกันต่อก็ได้ประโยชน์อย่างนี้แหละ นี่คือข้อดีของระบบน้ำครับ ระบบน้ำเราดีสะดวกรวดเร็ว แล้วก็น้ำที่ดีน้ำที่สะอาดน้ำที่ธรรมชาติโอเคครับ นี่ตัวนั้นดิ้นเหนื่อยแต่ ก็ในส่วนของปลาหมอไม่จำเป็นต้องน้ำใสมากขอแค่มีดินมีอะไรส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
เขาก็ชอบอะเนาะ
เราก็ชอบแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยพอดูใน
<laughs>
EP 2ของการเลี้ยงปลาหมอนานะครับตอนนี้คือเพิ่งเปลี่ยนน้ำครั้งแรกก็เดี๋ยว
อืม
รอติดตามใน EP 2แล้วกันการเลี้ยงปลาหมอนาครับผม
อันนี้แค่เกริ่นเนอะแค่เกริ่น
ฮะเกริ่นใช่ไหมไปเกือบหมดไส้แล้ว
<laughs> ไอ้ก็คืน
ก็ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวผมจะได้ อันนี้เสร็จก็ดับเครื่องสูบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวจะมาคุยแล้วก็ปล่อยปลาต่อ
โอเคครับผม
นี่ไงคือว่าผสมผสาน
ครับ
อยู่ในพื้นที่รวมกันข้างล่างก็อยู่หลายหลายพันหลายชนิดได้เหมือนกันข้างบนก็แซมกันทั้งหมด เกี่ยวกับเรื่องปลาเดี๋ยวไปดูอีกหลายบ่อแล้วบ่อผสมผสานกันไปโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม
ครับผม
อิจฉาไหมครับอิจฉาไหม
อิจฉาดิ
ทำไมปลาดุกผมถึงหวาน ก็ดูว่าดู เขาอาบน้ำสะอาดกว่าเราอีกบางทีอะ ใสเห็นตัวปลาเลยเขาอาบอาทิตย์ละครั้งอะ
โอเคละครั้ง
ผมมาเดือนละครั้งพอ
<laughs> อ๋อคือน้ำสระเดือนละครั้ง
อ๋อ น้ำสระเดือนละครั้ง
เออ
แหมเข้าใจผิด
<laughs> ไปไหนน่ะ
เดี๋ยวไปดับเครื่องสูบก่อน
อ๋อ นี่น้ำสระ ไลซิ่งคลอรีนไลซิ่งทุกอย่างธรรมชาติเต็มๆเคล็ดลับครับ เนื้อหวาน ที่นี่ฮะ ใครมาที่นี่ถ้าไม่ชิมปลาดุกหวานที่นี่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ อือฮึ
เดี๋ยวเราจะปล่อยบางส่วนแล้วก็ไปหลายๆที่
ครับถ้าใครจำไม่ได้คือสระแทบช็อกนะครับสระนี้นะครับ
อูแทบช็อกปล่อยปลาแล้ว
<laughs>
เย้
โอเคใช่ได้
นี่ถือว่าไปสัก 70%
โอเค
ส่วนที่เหลือนี่หน่อยเราแซมกับสระอื่นหลายๆสระโอเคป่ะ
ได้เลยครับ ไปเราไปกัน
ที่สระนี้ก็จะมีปลาสลิดปลาตองเต็มอยู่แล้ว
อือฮึ
คือเป็นปลาที่ กินพืชส่วนมากปลาตองเขาก็กินเนื้อบ้างแต่ข้อดีของ การเลี้ยงปลาสลิดก็คือว่าเขาให้ลูกเร็ว
อืม
ลูกจำนวนมากแล้วก็ปลาช่อนปลาอะไรก็จะกินลูกปลาสลิดบ้างอะไรบ้างคือ ธรรมชาติเนาะโดยรวมๆเขาอยู่ด้วยกันได้
อืม
นั่นแหละคืออะไรนะ กฎของธรรมชาติอ่ะปลาเล็กกินปลาใหญ่กินปลาเล็ก
อือฮึ
ก็นั่นแหละคือปลาเล็กเราต้องดูว่า ปลาตัวไหนที่สามารถ ผลิตลูกหรือให้ อะไรเนี่ยเยอะ พอมีปลาช่อนมีปลาดุกที่มันหลุดจากบ่อข้างบนมาบ้างก็ จะเน้นคือเขาจะกินลูกปลาสลิดปลาอะไรบ้างคือปลาที่อื่นๆที่เราปล่อยก็ยังพอมีเหลืออยู่ บ่อนี้เห็นไหม บ่อปลาซิวปลาซิวเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องแซมพวกนี้เข้าไปบ้าง
อือฮึ
เสริมกันเอาไปถ้าเผื่อมีรอดมีอะไรก็ พอได้กินบ้างช่วง เวลาน้ำลดน้ำลงเนาะ ไปประมาณสัก 50-60 ตัวได้อยู่มีตายบ้างเริ่มแล้ว คือเราไม่ได้หวังผลอะไรมากมายแค่ปล่อยเสริมๆกันไปก็เดี๋ยวดู ไปที่บ่อนู่น
โอเค ไปกันเลย
เฮ้ยกระท่อมเรา ออฟฟิศเราอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆที่แบบ
<laughs>
โอ้จะรอดไหมคืนนี้เนี่ย
จะรอดูฝนจะมาไหมคืนนี้
รอดไหม โอ้ลื่น เดี๋ยวสะโรผมไงถ่ายรายการงานโดนค่ำแล้วเนี่ย ไก่โรผมเต็มเลย
แฟนคลับแฟนคลับ
เดี๋ยวต้อง
FC FC
FC ไง FC เดี๋ยวก็
เขาอยากให้เดินอ่ะเขาอยากให้เดินอ่ะดู
ต้องรีบถ่ายให้เสร็จแล้วไปให้อาหารเขาไง อันนี้คือในสวนที่อยู่ฝั่งออฟฟิศนะครับในบ้านอีกต่างหากอีก
อืม <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ
นี่ครับ บ่อปลาที่เราสูบเข้าไปน้ำใส และสีฟ้าเริ่มเป็นสีฟ้า
อือหือ
ตอนนี้ก็จะ เขาจะออกนิดนิดหนึ่งเพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วหญ้าที่อยู่ตามขอบเริ่มเน่าบ้างนิดหน่อยๆน้ำก็จะเปลี่ยนสีปกติเขาจะเป็นสีฟ้าสีอะไรใดแต่ก็ถือว่ายังใสอยู่
อืม อืม
โอเคนี่ไง ผมจะปล่อยบ่อนี้
เดี๋ยวคุณนะบอกเนี่ย
เอาบ่อกบนาเราไง
กลมนาอ๋อ
กบนาที่แบบธรรมชาติไง
โอเคโอเค
กบก็ยังเห็นอยู่เมื่อวานก่อน
โอ้โหเยอะนะ
เนี่ย ตรงนี้ปล่อยแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยเพราะว่า น้ำจากนาข้างนอกก็ยังติดแซมๆกันมาอยู่
อืม
แต่เราคิดว่า ปล่อยไปเผื่อว่า <coughs> ถ้าตัวไหนยังอยู่ในนี้ก็สักประมาณกุมภามีนาน้ำตัวนี้ก็จะแห้ง เราก็จับไปปล่อยในสระเหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้าไม่อยู่ก็คือปล่อยให้เขาไปอยู่ข้างนอกตามธรรมชาติ เข้าสู่นาเข้าสู่ห้วยตามปกติ เราไม่เอาเปรียบธรรมชาติ
อืมฮึ
อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไป ไข่เนี่ย
<laughs>
<laughs> พูดถึงไข่อยู่ก็อยู่ไปก็ไปโอ้
เอ๊ะมันยังไงเนี่ย <laughs>
ยังไงเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ปล่อยแล้วนะ เอ้าตายสองตัวสองตัว พักเหนื่อยแล้ว ครับ ก็นี่แหละครับวิธีการเลี้ยงแบบผสมผสานของอุทยานบ้านสวน แล้วไม่มีความคาดหวังอะไรมากมายแต่การเลี้ยงเพื่อเขาอยู่คละเคล้าอยู่รวมกันในรูปแบบ การวางช็อตวาง step ให้ได้ โดยใช้ระบบน้ำระบบเดียว แล้วเราจะวางแผนยังไงเรามีพื้นที่ขนาดนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมออุทยานก็ยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอแม้กระทั่งวิธีการเลี้ยงพืชอะไรต่างๆทุกอย่าง ไม่มีคำว่าตายตัวครับสำหรับเกษตรสำหรับวิธีการต่างๆเพราะฉะนั้นนี่แหละคือที่มาของการเลี้ยงแบบผสมผสานของอุทยานบ้านสวนครับมันมีหลากหลายแต่ว่า จุดหลักคือน้ำตรงกลางที่เรา ใช้ ซึ่งแม้กระทั่งหลังจากนี้ไปหน้าแล้งมาถ้าปีนี้ปีหลังจากนี้ไปถ้าแล้งมากก็ต้องมาคิดระบบน้ำใหม่ แต่ที่ผมสเปรย์ไว้คือติดห้วยที่ผมขุดเป็นแก้มลิงไว้อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ก็ทุกอย่างคาดหวังไม่ได้ถึงที่ผมอย่างที่ผมบอกไม่มีตายตัว แล้งมากอาจจะแห้งทั้งหมดแล้วทำยังไง เพราะฉะนั้นเรามีแผนสำรองเสมอแต่ เมื่อเรามีแล้ววันนั้นมาถึงเราก็ยังรับมือได้โอเคครับ เกษตรบ้านๆของเราที่อยากจะทำอะไร นำเสนอเป็นแนวคิดเป็นไอเดียถ่ายทอดเผยแพร่ให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคน ไม่ลืมไม่ทิ้งบ้านเกิด ใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่เรา ทุกคนย่อมรู้อยู่ใจ ทุกคนมีภาระหน้าที่แตกต่างกันไป แต่วันหนึ่งถ้าเรามีโอกาสคือผมแค่มีโอกาสได้กลับมาบ้าน แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานหลายๆอย่างที่ตั้งใจแบบเด็กบ้านๆเราให้ทุกคนได้ดู เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ดูผมครับ ก็ในส่วนของการเลี้ยงปลาแบบผสมผสานของอุทยานบ้านสวนก็ ขอลากันที่ตรงนี้เลยแล้วครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย